ในการต่อสู้คดีเพื่อการต่อสู้คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะยุบพรรคประชาธิปัตย์ผมเป็นหนึ่งในทีมทนายความที่มีส่วนอย่างสำคัญในการเขียนคำให้การต่อสู้คดีนี้ด้วยตัวผมเองเป็นเวลาแรมเดือนร่วมกับคณะทนายความอีก10 กว่าท่าน แต่ประเด็นหลัก ทั้งหมดนี้ ระบอบทักษิณและข้อต่อสู้อื่นๆ4ประเด็นผมเป็น เลขาและเป็นคนรวบรวมทั้งหมดซึ่งผมไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อน และ ความเป็นจริงอันนี้ และการทำงานในส่วนนี้ คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านนายกชวนและผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรค คงจะทราบดีว่าผมประพันธ์คูณมีก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมทนายที่เป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้และเขียนคำให้การต่อสู้คดียุบพรรคคดีนี้และทำให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะคดีในคดีนี้มาได้ครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ เพราะต้องการที่จะทวนความจำและตอกย้ำให้พรรคประชาธิปัตย์และท่านนายกอภิสิทธิ์ทราบว่า ท่านเองเคยปราศัยและวิพากษ์ การบริหารของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณ ที่เรียกว่าระบอบทักษิณไว้โดยชัดเจนในคำปราศัยของท่าน เมื่อวันที่ นะครับ 24 มีนาคม พ.ศ. 2549 ที่สนามหลวงในการปราศัยใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ครับ ถาวรเสนเนียม รวมด้วย นายถาวรเสนเนียมปราศัยที่ภาคใต้สงขลาในการวิพากษ์ระบอบทักษิณในทำนองเดียวกัน สาระสำคัญทั้งหมดที่เรากล่าวหาถึงระบอบทักษิณนั้นเป็นไปดังที่อาจารย์สมเกียรติได้กล่าวพูดไปแล้วในคำพิพากษาฉบับนี้ ซึ่งเราได้สรุป นะครับ ความเลวร้ายของการเมืองในระบอบทักษิณนั้น ไว้ชัดเจน รวมแล้ว 7-8 ประการหนึ่งก็คือการเมืองระบอบทักษิณเป็นตัวทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ สองก็คือการเมืองระบอบทักษิณแทรกแซงองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญตลอดระยะเวลาที่มีอำนาจทำให้องค์กรอิสระไม่สามารถตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองได้และเป็นปฐมเหตุเป็นต้นเหตุทำให้ระบอบทักษิณทุจริตทำให้บ้านเมืองเสียหายถึง 1.8 แสนล้านตามที่คตส.ได้ตรวจสอบ 3ก็คือระบอบทักษิณครอบงำสภาและวุฒิสภา ตลอดระยะเวลาที่ทักษิณปกครองประเทศ เขาไม่เคยไปตอบกระทู้ตอบญัตติไม่เคยถูกอภิปรายเพราะเขาครอบงำวุฒิสภาและสสไว้เป็นลูกน้องเป็นสภาทาส ทำลายหลักการระบอบประชาธิปไตยและหลักการตรวจสอบโดยสภาโดยสิ้นเชิง 4ก็คือเขาแทรกแซงสื่อ และทุกวันนี้สื่อที่ถูกระบอบทักษิณแทรกแซงยังทำหน้าที่รับใช้ปกป้องระบอบทักษิณและคอยบอนเซาะ บอนไซรัฐบาลใหม่อยู่ทุกวันคุณจะจัดการอย่างไรนะครับ และต่อมาก็คือว่า พันตำรวจโททักษิณเป็นผู้ปกครองบริหารประเทศที่ใช้อำนาจแต่เพียงผู้เดียวและใช้อำนาจนั้นไปเพื่อประโยชน์ของกลุ่มธุรกิจตนและครอบครัวญาติพี่น้อง นะครับแต่งตั้งคนในวงตระกูลญาติพี่น้องของตัวเองให้ก้าวหน้าดำรงตำแหน่งในทางราชการหรือในทางการเมืองเป็นที่ชัดเจน ต่อมาประการต่อมาคือระบอบทักษิณเป็นต้นเหตุของการก่อความขัดแย้งแตกแยกในสังคมในประเทศ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ข้อเท็จจริงอันนี้คือข้ออภิปรายและข้อกล่าวอ้างและข้อโต้แย้งข้อต่อสู้ที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้เป็นข้อโต้แย้งว่าระบอบทักษิณเลวร้ายเช่นนี้จริง การพูดทั้งหมด การปราศัยทั้งหมดรวมทั้ง ปราศัยถึงว่าระบอบทักษิณเป็นการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงมากที่สุดก็ปรากฏอยู่ในคำต่อสู้คดีนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็รู้ถึงภัยอันตรายอันยิ่งใหญ่ของระบอบทักษิณและยอมรับว่าระบอบทักษิณเป็นต้นเหตุต้นตอของปัญหาของประเทศชาติ ทั้งหมดนี้ได้สรุปใน ช่วงสุดท้ายของการต่อสู้คดีเรื่องนี้ว่าการกล่าวปราศัยของหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้องที่หนึ่งนั่นก็หมายถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือคุณอภิสิทธิ์ และกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ที่กล่าวปราศัยเกี่ยวกับการกระทำและพฤติกรรมของพันตำรวจโททักษิณ ตลอดระยะเวลาที่บริหารประเทศจึงเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น คุณยืนยันและคุณยอมรับแล้วว่าระบอบทักษิณที่คุณกล่าวประณามมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ปัญหาก็คือว่า วันนี้ รัฐบาลประชาธิปัตย์ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกแล้ว ท่านจะจัดการกับระบอบทักษิณที่เห็นว่าเป็นอันตรายต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองและยังทิ้งซากเดน ของอำนาจไว้อยู่ในกลไกทั้งระบอบเศรษฐกิจระบอบราชการระบอบการเมืองอย่างไร นี่คือปัญหาที่ท้าทายรัฐบาลใหม่และพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ท่านนายกได้รับตำแหน่งได้รับการพระบรมโปรดเกล้ารับพระบรมราชโองการได้ให้สัมภาษณ์ไว้หลายอย่าง ผมก็เลยต้องฝากถามไปถึงท่านนายกคนใหม่ว่า ท่านจะจัดการกับปัญหาของระบอบทักษิณที่สร้างความเสียหายไว้กับบ้านเมืองอย่างไร นี่คือคำถามและโจทย์ข้อใหญ่ของนายกที่ชื่ออภิสิทธิ์ครับพี่น้องครับ นอกจากโจทย์ในประเด็นข้อนี้แล้ว ต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่ รัฐบาลทักษิณปกครองบ้านเมืองและต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลสมัครสมชายนั้น เป็นเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์ย่อมรู้ดีว่าตัวเองตกอยู่ในฐานะขมขื่นเพียงใด ถูกกีดกันเพียงใดไม่ออกสื่อไม่ให้พูด ถูกแทรกแซงในทางการเมืองอย่างไร ถูกเอารัดเอาเปรียบในการแข่งขันเลือกตั้งถูกโกงการเลือกตั้งมาอย่างไรผมเข้าใจว่าท่านคงเข้าใจดีอยู่แล้ว ว่าความขมขื่นที่พรรคประชาธิปัตย์ได้รับ ไม่น้อยกว่าพี่น้องประชาชนพันธมิตรที่ได้รับจากระบอบทักษิณ เลวร้ายถึงขนาด มีระเบิดยิงใส่พี่น้องผู้ชุมนุมบาดเจ็บล้มตายมากมาย นี่คือความขมขื่นของประเทศและแผลร้ายจากระบอบทักษิณครับพี่น้องครับ ปัญหาก็คือว่า ผมดีใจครับที่ท่านบอกว่า ท่านก้าวมารับตำแหน่งแล้วสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำและเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดคือความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ว่าท่านจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็เทิดทูนไว้เหนือเกล้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผมก็ต้องมีคำถามแทนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเหมือนกันว่าแล้วจะจัดการอย่างไรกับกระบวนการทำลายสถาบันที่ออกเผยแพร่ความคิดผ่านเว็บไซต์และโจมตีสถาบันอย่างรุนแรงรวมทั้งเผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ Economic เร็วๆนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ตลอดเวลารวมทั้งคดีของนายจักรภพ นายวีระและผู้ที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพยังไม่ถูกฟ้องจนเท่าทุกวันนี้ท่านจะกล้าหาญและกล้าดำเนินการหรือพูดแต่เพียงให้สวยหรูเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นโจทย์